ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2021 สนามสุดท้าย กับการแข่งขันรายการ One Make Race ยอดนิยมเพื่อพิสูจน์สมรรถนะความเร็วแรง โดยมีคุณสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Toyota Motors ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคุณตนัยสิริ ชาญวิทยารม กรรมการผู้อำนวยการสนามช้าง International Circuit และผู้แทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้าร่วมเปิดงานที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีเหล่านักแข่งร่วมลงชิงชัยใน 4 รุ่นการแข่งขัน ท่ามกลางมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวด โดยสนามนี้เรียกว่าเป็นแทร็กที่ระอุขึ้นมาทันทีครับ ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันสำหรับในรุ่นของ Vios Lady One Make Race การแข่งขันของเหล่าผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าผู้นำก็คือกมลชนกบุญคร่ำซึ่งมีคะแนนนำรวมสูงสุด 4 สนาม 70 คะแนน ลอยลำเป็นแชมป์ประจำปีแน่นอน แต่สนามสุดท้ายก็ยังขับเคี่ยวกันจนสนุกจนจบการแข่งขันไปแบบสุดมัน โดยอันดับที่ 1 ได้แก่สิตาวี ลิ้มนันทลักษณ์หมายเลข 195 อันดับที่ 2 ครับ สาวิตรีเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 กับหมายเลข 138 อันดับที่ 3 สุดารักษ์หมายเลข 155 อันดับที่ 4 ณัชนิตหมายเลข 158 และอันดับที่ 5 สรัญญาหมายเลข 126 ครับ ต่อมากันในรุ่นของ Vios One Make Race นะครับ สนามนี้ต้องบอกว่าตั้งใจกันอย่างเต็มที่ครับ นักแข่งทุกคนบอกว่าต้องสู้กันให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นปังปอนอัครวุฒิสังกัด Toyota Racing Star Team น้องนีเน่ครับ นักแข่งหญิงหนึ่งเดียวในรายการรุ่นนี้ครับ นีเน่เนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าจะมีคะแนนนำอยู่ แต่ก็วางใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าผู้ที่ตามหลังมานี่ต้องบอกทั้งบัณฑิต ทั้งภูริพัฒน์นี่คะแนนจี้มาติดๆพร้อมจะช่วงชิงตำแหน่งแชมป์ตลอดเวลา การแข่งขัน 8 รอบสนามจุดเปลี่ยนอยู่ที่รอบที่ 4 ครับ เมื่อบัณฑิตสามารถแซงขึ้นมาได้ ต่อมาก็ถูกแซงคืนนะครับแล้วก็ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันจนกระทั่งในรอบที่ 6 ครับ เมื่อนีเน่เสียจังหวะครับ บัณฑิตก็พลิกสถานการณ์กลับขึ้นมานำจนจบการแข่งขันปรากฏว่าอันดับที่ 1 เป็นของบัณฑิตลัดดาแย้มหมายเลข 19 ครับอันดับที่ 2 ภูริพัฒน์หมายเลข 99 อันดับที่ 3 ณัฐวุฒิหมายเลข 38 อันดับที่ 4 ณัฐนันท์หมายเลข 23 และอันดับที่ 5 ภูริพัฒน์หมายเลข 68 ครับ
วิธีการฝึกซ้อมจริงๆส่วนตัวผมเองเนี่ยโอกาสซ้อมค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าด้วยตัวเราต้องถ่ายละครด้วยแล้วก็ทำงานด้วยบางทีก็เลยแมทช์คิวที่จะมาซ้อมเนี่ยค่อนข้างยากแต่ว่าเราก็จะอาศัย โดยการที่เราเนี่ยทำการบ้านกับตัวเองให้ได้มากที่สุดเช่นเวลาก่อนมาสนามเราก็จะดูคลิปหรือว่าลายของสนามว่ามันขับยังไงวิธีการเข้าเกียร์หรือว่าวิธีการเบรกแต่ละจุดอยู่ตรงไหนคือพูดง่ายๆคือพยายามทำให้ตัวเองมีความรู้ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ลดแรงกดดันตัวเองในณขณะแข่งอยู่ครับ โดยรวมก็โอเคครับผมถ้าเอากับตัวเองก่อนสำหรับปีนี้ก็ถือว่ามีความพัฒนาขึ้นกับตัวเองครับ อย่างขับสนามช้างเนี่ยขับมาแล้ว3 race ซึ่งในทุกๆ race ก็จะมี ความพัฒนาขึ้นมาเกี่ยวกับเวลาหรือว่าอันดับก็ตามครับผมส่วนกับทางผู้จัดการทีมหรือว่ากับผู้ใหญ่ทุกคนก็ค่อนข้างโอเคกับ ผลการแข่งขันของเราครับผมเพราะว่าแข่งจบรถสวยอันดับก็โอเค
ลงสนามอัดพลังความแกร่งดุดันกันต่อในรุ่นของ Hilux Revo One Make Race ครับกับบทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แกร่งโดย 3 อันดับหัวตารางก็คือเขมรัตน์เอกสิทธิ์และปรมะสนามนี้ต้องไล่บี้ชิงตำแหน่งแชมป์ประจำปีกันครับ ออกจาก grid start ทุกคันใส่กันไม่ยั้งครับโดยประพจน์ซึ่ง qualify มาในตำแหน่งหัวแถว ก็ ออกนำได้อย่างดีนะครับทำให้เขมรัตน์นั้นต้องพยายามไล่บี้เพื่อชิงตำแหน่งผู้นำมาได้จนกระทั่งครบ 8 รอบสนามครับต้องบอกผลการแข่งขันนั้นบีบหัวใจเหลือเกินอันดับที่ 1 ประพจน์ชื่นวิจิตรหมายเลข 31 ครับอันดับที่ 2 เขมรัตน์ขอนพุทธาหมายเลข 95 และอันดับที่ 3 สารมะมะปะแขหมายเลข 9 ครับ ปิดท้ายความแรงในรุ่นของ Corolla Altis GR Sport One Make Race ครับรุ่นนี้ต้องบอกนักแข่งทุกคนทุ่มสุดตัวครับผู้นำ3อันดับแรกยังเป็นคู่พี่น้องนักแข่งครับเพียวและพิมพันธ์หงปานรุ่นนี้ยังต้องลุ้นกันหนักเลยนะครับว่าใครจะได้แชมป์ประจำปีไฟสัญญาณดับลงทุกคันพุ่งเข้าไปในโค้งที่1ครับไล่ตำแหน่งกันอย่างสุดมันเพื่อขึ้นไปอยู่หัวแถวแล้วก็เป็นการจับคู่บี้กันระหว่างเพียวและธีรุตชิงดำกันอย่างเต็มที่ครับจบการแข่งขันปรากฏว่าธีรุตบุญอิดหมายเลข7เข้ามาเป็นอันดับที่1อันดับที่2เพียวหงปานหมายเลข 00 และอันดับที่ 3 เคนทาโร่ชิบะหมายเลข 3 อันดับที่ 4 วิทยวัฒน์ชินบารมีหมายเลข 59 และอันดับที่ 5 พีรการเงินมีสีหมายเลข 77 ครับผลคะแนนรวมครับแชมป์ประจำปีของรุ่นนี้ก็เป็นของเพียวหงปานครับ เรียกว่าเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ไปอย่างสุดมันแล้วพร้อมรับสิทธิ์เข้าสังกัดเป็นนักแข่งของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand ประจำปี 2022 ด้วยครับ
ก็ฝากเชียร์แล้วก็ติดตามผมในปีหน้าด้วยนะครับผม สามารถติดตาม ผมได้ในเพจ Facebook Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับผมซึ่งปีหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนรถที่ขับเป็นรุ่น Yaris ครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่า จะมีโพเดียมกับเขาไหม
เป็นไงครับผมบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้เอาใจคนชอบสนามแข่งจริงๆรถก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่งพาไปดูเรื่องของการแข่งขันในสนามด้วยนะครับเผื่อหลายคนเนี่ยอยากจะมีรถที่มันมีความสวยงามอยากจะมีความแรงแบบนี้จะได้มีแรงบันดาลใจมีแนวทางแต่ย้ำนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัยและอยู่ภายใต้กฎหมายครับจะปรับแต่งจะเพิ่มเติมยังไงก็แล้วแต่ ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายจะขับขี่ยังไงก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเอาไว้ด้วยนะครับท้ายที่สุดนะครับ ย้ำกันเลยติดตามกันทางแฟนเพจ Facebook นายหนวดแดงได้ด้วยนะครับ ใครที่เห็นผมลองรถอยู่เนี่ยอยากจะเข้ามาร่วมอยากลองบ้างอยากให้เอารถคันที่มาถ่ายทำเนี่ย ไปลองดูหน่อยนะครับเข้าไปกด Follow แล้วก็คอมเมนต์บอกได้ทางแฟนเพจ Facebook นายหนวดแดงนะครับเดี๋ยวยกทีมงานไปเอารถไปให้สัมผัสกันโดยมีผมนั่งไปกับคุณนี่แหละจะได้รู้ว่าลองขับแล้วเป็นยังไงตัดสินใจซื้อจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ สัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ติดตามรับชมกันอยู่เหมือนเคยนะครับอย่าลืมว่าพบกันทุกวันพุธ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 25 นาทีดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ